อันนี้เปลี่ยนแล้วครับ เปลี่ยนแล้วครับ เปลี่ยน ถอดเปลี่ยนสวิตช์เบอร์ 2 แต่งแล้วครับ มาเบิ่งกันมาครับ นี่มาเบิ่ง มาเบิ่งกันนะ มันเปิดแล้ว อ้าว เปิด เบอร์ 1 เอาไปแล้วครับ ไปแล้วครับ นี่ อ้าว แต่ก่อนนี่เบอร์ 2 มันใช้บ่ค่อยได้ เบอร์ 2 แล้ว เอาเบอร์ 2 ครับ นี่ นี่ปล่อยมือได้แล้วครับ เบอร์ 2 เมื่อก่อนนี่ปล่อยมือบ่ได้ นี่เบอร์ 2 อ่ะ เบอร์ 3 นี่เบอร์ 3 ใส่ได้เบิดแล้วครับ ครบ เบิดทุกเบอร์ ครบเบิดทุกเบอร์ โอเคครับ แป๊บนึงครับ ทีนี้เราก็มาประกอบฐาน ฐานมันนี่ครับ ฐานมันใส่ ฐานใส่บ่ยากครับ เสียบห้อยสายไฟเลยครับ ห้อยสายไฟใส่ มันมีห้อยสายไฟ ห้อยสายไฟมันมีตัวล็อก บ่มีน็อตครับ ตัวนี้บ่มีน็อตครับ บ่มีน็อต แล้วก็เราร้อยเข้า เสียบ มีตัวเสียบครับ ตอนเราออก เราก็กดออก เสียบปุ๊บ เข้าเลย เห็นไหม เข้าเลย ปึ๊บ นี่ครับ เข้าเลย เอา ดันตับเลย ได้แล้วครับ สายไฟมันก็อยู่ข้างใน เอาเลยเรียบร้อย บาดนี้เราประกอบตัวตะแกรงกับใบใส่ครับ ประกอบตะแกรงใส่ก่อนครับ เบิ่ง บาดนี้บ่ยากครับ มันก็ประกอบแล้วก็แล้วครับ นี่ มาเข้าใส่ อันนี้ใบพัดครับ ใบพัดถ้ามีฝุ่นเนาะก็เช็ดพอนิดนึง ทำความสะอาดให้ลูกค้านิดนึง บดก่อนนะครับ นี่ก็แล้ว นี่เราต้องเบิ่งตัวล็อก มันมีตัวล็อกเสียบนะครับ เบิ่งให้มันเสมอกันครับ พอแล้วครับ ปึ๊บ บาดนี้ตะแกรงมัน ตะแกรงแต่ตอนแรกที่เขาใส่ผิด อันเขาใส่ เขาจะเปลี่ยนใหม่ เปลี่ยนข้างใหม่ ใส่แบบมันถืก มันถืกเขา มันคือเสียบ นี่ มันมีตัวปล่อยครับ ตัวปล่อยปึ๊บ เอาเข้าใส่ เดี๋ยวตัวนี้ ตัวนี้มันยังบ่เข้า มันต้องดันให้มันเข้า นี่ มันลงล็อกมันก่อนครับ เพราะว่ามันบ่เข้านะครับ นี่ ปั๊บ เอาล็อก ล็อกตัวนี้เลยครับ ล็อกหน้า หน้านี่ ตรงนั้นครับ เอาละ ตัวนี้มันจะแข็งแน่ มันก็ต้องเอาไว้ตัวน้อย เอาไว้ตัวนี้ ไว้น้อยมาเสียบข้างล่างนี่เด้อ มันย่านมันหัก มันเอาบีบเลย ตัวสายมันสิขาด เขาก็กดตัวนี้ปั๊บ นี่นั่นเข้าแล้ว ปั๊บ ตัวนี้ล็อกไป ไปได้เลย โอเคครับ บัด เอาทดสอบกันครับ สุดท้าย เอา ยังนั่นอยู่บ่ 3 นาที บ่แล้ว เอา ออกรถ นี่ครับ ปึ๊บ นี่ เบิ่งไว้พี่น้อง เอา ดู ชม นี่ครับ นี่ ชม ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ อันนี้เบอร์ 1 ครับ เบอร์ 1 ฟังเสียง ฟังเสียงครับ ยัง ฟังเสียงเลยครับ เบิ่งเสียเลย เสียปิว อันนี้เบอร์ 1 ครับ เงียบกริบครับ เบิ่งพี่น้อง ฟังแต่เสียง อันนี้เบอร์ 2 เสียงครับ เสียง แฮงครับ แฮง ฟังเสียงเลย ฟังเสียงเลยครับ นี่จบ อันนี้ปิดจ็อบเลยครับ นี่เบอร์ 3 เบอร์ 3 ยังแฮงเลยครับ แฮงเลยครับ ฟังเสียง โอเคครับ